เมื่อร่างกายเราแข็งแรงนะคะ ไม่ได้แข็งแรงจากการออกกำลังกายเพียงอย่างเดียว แต่แข็งแรงจากนวัตกรรมตัวนี้ ซึ่งช่วยทำให้ เหมือนกับเสริมสร้างในส่วนที่ร่างกายเราต้องการนะคะ เมื่อเราลองแล้วเนี่ยรู้ได้เลยค่ะว่าร่างกายเราเนี่ยสดชื่นขึ้นมาก ตื่นเช้ามาเรามีความรู้สึกว่าเออเราแบบเหมือนกระฉับกระเฉงนะคะ แล้วก็ในส่วนของชีวิตที่เราเคยออกกำลังกายหนักๆ อาทิเช่น เคยไปวิ่ง สิบ กิโลเมตรนะคะ คือ ห้า กิโลเมตรเนี่ยเท่ากับว่าเราได้มาหลายทริปแล้ว เราก็เลยอยากลองว่า สิบ กิโลเมตรเป็นยังไง ปรากฏว่าเราทำสำเร็จนะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งแล้วเราก็คิดว่าเมื่อร่างกายเราแข็งแรงนะคะ ไม่ได้แข็งแรงจากการออกกำลังกายเพียงอย่างเดียว แต่แข็งแรงจากนวัตกรรมตัวนี้ ซึ่งช่วยทำให้ เหมือนกับเสริมสร้างในส่วนที่ร่างกายเราต้องการนะคะ ดังนั้นเนี่ยนวัตกรรมตัวนี้ช่วยเรื่องสุขภาพ เรื่องของความอ่อนเยาว์ เกษียณอายุมาแล้ว สาม ปีนะคะ กลับไปที่ทำงานเดิม เด็กๆ หรือน้องๆทักว่า อาจารย์คะไปทำอะไรมา ดูแข็งแรง ดูสดใสกว่าตอนทำงานอยู่อีก ก็ต้องขอบคุณนวัตกรรมวัฒนชีวาที่ช่วยทำให้เกิดสิ่งนี้ในเรื่องของสุขภาพผิวพรรณและความแข็งแรงของร่างกายค่ะ